สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาเคมี Breaking Bad ความเดิมตอนที่แล้วคือวอเตอร์ได้เริ่มทำธุรกิจกับทูโกยังไม่ทันไรมันก็เริ่มบ้าไปแล้ว ต่อยลูกน้องของตัวเองซะตายคามือเลย ถ้าเอาศพไปฝังทุกอย่างก็จบแล้ว แต่ด้วยความที่ทูโกไม่ชอบที่มันสำออย เลยสั่งให้พี่เบิ้มเอาไปทิ้งไว้แถวๆนั้น นั่นก็ทำเอาวอเตอร์กับเจสซี่หลอนขึ้นไปอีก พวกเขากังวลว่าจะจบแบบเดียวกับลูกน้องของทูโก เลยอยากจะหาทางเล่นงานมันก่อน โดยการสกัดสารพิษจากถั่ว จากนั้นก็ผสมลงในยา หวังจะให้ทูโกลองมันในการนัดส่งของครั้งหน้า แต่เหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น แฮงค์ที่ตามไปเจอศพของลูกน้องทูโก เขาได้ส่งภาพถ่ายมาให้วอเตอร์ดู พอเป็นแบบนี้ทั้งคู่ก็ไม่อยู่แล้วครับ คิดว่ารายต่อไปต้องเป็นเขาแน่นอน จังหวะที่วอเตอร์กำลังบอกความจริงกับภรรยา เพื่อพาเธอหลบหนีออกจากเมืองนี้ ก็ได้เจอกับเจสซี่ขับรถมาหน้าบ้านของเขาพร้อมกับทูโก เมื่อเป็นแบบนี้วอเตอร์ก็ไม่มีทางเลือกต้องยอมขึ้นรถไปด้วยกัน ทั้ง 3 คนมาโผล่ที่สถานที่กบดานของทูโก ได้ปรับความเข้าใจกันเรื่องที่พี่เบิ้มตาย ทูโกคิดว่าพี่เบิ้มหักหลังเขา ส่วนวอเตอร์ก็ได้รู้แล้วว่าทูโกไม่ได้ไล่ฆ่าคนเพื่อปิดปาก แต่ยังไงซะวอเตอร์ก็ต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ไอเดียที่ผุดเข้ามาก็คือใช้ยาพิษที่เตรียมมาใส่ลงในอาหารของทูโก แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าลุงกดกริ่งดันมองไปเห็นวอเตอร์กำลังวางยา เลยพยายามทำทุกวิธีเพื่อเตือนหลานเขาให้ได้ บทสรุปก็ตามอย่างที่คุณเห็นวอเตอร์โดนจับได้ครับ คนแรกที่โดนซ้อมเลยก็คือเจสซี่น่าจะหมั่นไส้เป็นการส่วนตัว แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้ คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนให้สถานการณ์นี้วุ่นวายขึ้นไปอีกนั่นก็คือแฮงค์แต่กลับกันอุปกรณ์ช่วยเลิกบุหรี่โดยไอน้ำไฟฟ้าอันนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ง่ายขึ้นเยอะ จนลืมการสูบบุหรี่แบบดั้งเดิมไปเลย ทั้งกลิ่นหอมคนรอบข้างไม่รำคาญ ที่สำคัญไม่ทำให้คนที่คุณรักต้องมาเสี่ยงด้วย แอดมาได้เลยที่@siamcloud บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะค่าบริการขนส่งของคุณจะเหลือเพียง 1 บาทเท่านั้น เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดสำหรับ 100 ท่านแรกที่แอดมาจากคลิปนี้รับบัตรสมาชิกลดค่าส่ง 10 บาทตลอดชีพทันทีดีลดีๆแบบนี้ให้ไวเลยครับ หรืออยากลงลึกทุกรายละเอียดสามารถศึกษาได้ที่ช่องเว็บไทม์ไทยแลนด์ได้เลย เปิดเรื่องมาที่ทะเลทรายสถานการณ์จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลย อันดับแรกพวกเขาต้องทำลายหลักฐานสำคัญ นั่นก็คือปืนที่ใช้ยิงทูโก ฝังเอาไว้ในทะเลทรายแถวๆนั้นแหละครับ จากนั้นก็เดินตรงดิ่งมาเรื่อยๆ ข้ามทะเลทรายที่ร้อนระอุ สิ่งของสำคัญอย่างเช่นน้ำก็ไม่มีมาซะด้วย เจสซี่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงหรอกครับ เป็นวอเตอร์ตั้งหากที่อายุจะปาเข้าไป 50 แล้ว หลังจากที่เดินกันมานานแสนนาน พวกเขาก็โชคดี เจอถนนที่มีรถขับผ่านไปมา วอเตอร์พยายามตะโกนเรียกให้จอดและอยากจะขอติดรถไปด้วย และก่อนจะขึ้นรถไปเจสซี่พูดกับเขาแค่ว่าแผนบ้าระห่ำดีนี่ควย แน่ใจนะจะใช้วิธีนี้ มาถึงขนาดนี้ก็ต้องแน่ใจอยู่แล้วครับ วอเตอร์ขึ้นรถไปคนเดียว จุดนี้ถือเป็นการแยกทางกับเจสซี่ไปในตัว เมื่อวอเตอร์ขึ้นรถไปแล้ว ซีรีส์จะตัดมาที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งกลางดึก พนักงานก็เช็คของตามปกติแหละครับ แต่ดันไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งถูกถอดไว้ พอเดินเช็คหลาย ๆ จุดเข้ามันก็เริ่มจะไม่ปกติแล้ว เจอทั้งกางเกง เข็มขัด เสื้อ ล่าสุดคือเจอวอเตอร์ยืนแก้ผ้าอยู่หน้าร้านด้วยสีหน้าสุดฟิน สลับมาอีกทีวอเตอร์ก็มาโผล่ที่โรงพยาบาลแล้ว เขาจะได้ยินเสียงคนคุยกันจากทางด้านนอก ใจความประมาณว่าวอเตอร์อาจจะจำอะไรไม่ได้เลยใน 2-3 วัน เป็นสกายเลอร์กับคุณหมอเองครับ ทันทีที่เธอได้เห็นสามีก็ถึงกับโล่งอก ดีใจมากที่วอเตอร์ไม่เป็นอะไร จังหวะนั้นลูกชายเขาก็บอกเรื่องสำคัญ ที่ว่าน้าแฮงยิงพ่อค้ารายใหญ่ซะหน้าคว่ำเลย ซึ่งเรื่องนั้นวอเตอร์อยู่เบื้องหลังเต็มๆครับ แต่ก็ยังทำเป็นไก่ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ดี ส่วนแฮงก็เจองานใหญ่เหมือนกันครับ เขาต้องโดนคณะกรรมการตรวจสอบ พอเพิ่งวิสามัญอาชญากรคนหนึ่งไป แฮงก็เล่าความจริงอย่างที่เรารู้มาเลยครับ ว่าตามรถของเจสซี่พิงแมนไปที่นั่น เพื่อตามหาตัวพี่เขยของเขา แต่บังเอิญไปเจอกับทูโกเข้าให้ ทั้งคู่ยิงต่อสู้กันสักพักก่อนจะจบลงด้วยชัยชนะของแฮงที่สำคัญทูโกถูกยิงอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว มันจึงเป็นเรื่องให้แฮงต้องไปสืบต่อว่าใครยิง และรถของเจสซี่ไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง พูดถึงก็ตัดมาที่เจสซี่ ตอนนี้ตำรวจมาล้อมบ้านเขาเพียบเลย ดีที่เจสซี่ไม่ได้อยู่ในนั้น เขาซุ่มดูอยู่ด้านนอกกับแบดเจอร์ แค่ระแวงทูโก้ก็พอแล้ว รอบนี้มาโดนตำรวจไล่ล่าอีก เจสซี่นั่งเครียดจัดอยู่นานมากก่อนที่ตำรวจพวกนั้นจะไปหมด ทันทีที่ได้โอกาสเขาก็เข้ามาในห้องใต้ดิน แบดเจอร์ที่เห็นนี่ถึงกับร้องว้าว มันเป็นห้องแลบผลิตยาสุดเจ๋ง แต่แลบนี้จะต้องหายไป การที่เจสซี่กลับบ้านทั้งที่เรื่องยังร้อนอยู่ นั่นก็เพื่อเอาหลักฐานทุกอย่างไปซ่อน มีแต่เจสซี่นี่แหละครับที่ตั้งหน้าตั้งตาเก็บ ส่วนแบดเจอร์มันก็พันแข้งพันขาเหมือนเคย จังหวะหนึ่งแบดเจอร์มันก็สงสัยถูกเรื่อง ตอนนี้ซูโดขาดตลาดเจสซี่ผลิตของได้ยังไง เขาเผลอหลุดปากออกมาครับว่ามันเป็นแบบ P2P สกัดจากสารเมทิลามีนไม่จำเป็นต้องใช้ซูโดอีกต่อไป หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ทั้งคู่ใช้เวลาพักใหญ่เลยกว่าจะย้ายของทั้งหมดมาใส่ในรถบ้านได้ เหนื่อยเอาเรื่อง ขั้นตอนต่อไปคือเอาของทุกอย่างไปซ่อน เรื่องนั้นก็ไม่ยากเจสซี่ให้ลูกพี่ลูกน้องของแบดเจอร์จัดการ เขาเป็นช่างและจะยกรถบ้านคันนั้นไปซ่อมให้ที่อู่ ข้อตกลงที่คุยกันไว้ทีแรกคือ 1,000 รวมค่าขนส่งพร้อมกับซ่อมเครื่อง ตอนนี้เรียกได้ว่าเจสซี่ไม่มีเงินเลยครับ ติดตัวแค่ 560 เท่านั้น ทีแรกช่างจะไม่รับงานนี้แล้วนะครับ แต่แบดเจอร์ขอไว้ก่อน โน้มน้าวไปว่าเจสซี่เชื่อใจได้นะเดี๋ยวเขาก็หามาจ่ายเพิ่มอีกงวด พอเป็นแบบนี้ช่างก็ใจอ่อนลงมาบ้าง ยอมรับข้อตกลงนั้นไป กลับมาที่วอเตอร์ ตอนนี้เขาจำเรื่องที่เกิดขึ้น 2-3 วันก่อนไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อาการข้างเคียงของมะเร็งอะไรหรอก มันเป็นแผนของเขา บอกกับทุกคนว่าความทรงจำเลือนลางจะได้ไม่ต้องตอบคำถามเรื่องที่ว่าเขาหายไปไหน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาเข้าไปแก้ผ้าในร้านสะดวกซื้อ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก และถึงตอนนี้เขาก็ยังทำไก่อยู่ คนที่มาวินิจฉัยอาการในครั้งนี้มีหมอมะเร็งด้วยนะครับ ข่าวดีคือการรักษาเป็นไปได้อย่างราบรื่น ผลลัพธ์ออกมาดี และอาการที่วอเตอร์เป็นอยู่ในตอนนี้มันไม่ใช่ผลข้างเคียงของการรักษาแน่นอน คุณหมอประจำโรงพยาบาลนี้จึงสรุปมาว่าวอเตอร์ควรได้พบจิตแพทย์ ถ้าดูจากสีหน้าของเขาแล้วผมบอกเลยโคตรเซ็ง จำโรงแรมที่แฮงเคยพาหลานมาสอนได้ไหมครับว่าถ้าติดยาแล้วจะเป็นยังไง อยู่ดีๆก็มี DEA กำลังจัดเต็มโผล่มาที่นี่ วางกำลังปิดล้อมทุกทางเข้าออกพร้อมชาร์จเป้าหมายที่อยู่ด้านใน ซึ่งก็ไม่ใช่ใครครับเป็นเจสซี่เอง เขาไม่ได้มาอยู่คนเดียวแต่อยู่กับสาวคนหนึ่งที่แฮงเคยแซวไว้ เธอมีชื่อว่าเวนดี้ การที่เจสซี่มาอยู่ที่นี่มันมีเหตุผลอยู่ครับ เดี๋ยวเราฟังคำตอบไปพร้อมกัน แต่ก่อนอื่น DEA บุกเข้ามารวบตัวเขาเรียบร้อยแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังในการบุกจับครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครแฮงนั่นเอง ถึงตอนนี้เจสซี่มันก็ยังไม่สลดมาเคาะโต๊ะรัวๆอยู่ในห้องสอบสวนท่าทางจะมันจัดเลย เมื่อแฮงเข้ามาก็หยุดไอ้บ้านี่ทันที เขาถามไปก่อนเลยว่าจะมาอะไรกับผมนักหนา ผมปาร์ตี้อยู่กับสาวทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเวลาที่เจสซี่อ้างมันคือ 3 วันติด แฮงไม่เชื่ออยู่แล้วครับ จะปาร์ตี้อะไรยาวขนาดนั้น แล้วถ้าอยู่ในนั้นทั้งวันจะกินอะไรกัน สั่งอะไรมากินใช่ไหม เจสซี่เลือกที่จะตอบมาว่าเขาไปซื้ออาหารที่เครื่องหยอดเหรียญ นั่นก็เพื่อปิดบังไม่ให้แฮงไปสอบพยานคนอื่นต่อได้ ถ้าเป็นปกติเจสซี่โดนกดดันขนาดนี้มันต้องบ้าไปแล้วนะครับ แต่นี่ยังมีสติดีอยู่ น่าจะเป็นแผนที่วอเตอร์วางไว้ให้แล้ว ส่วนแฮงก็ยังไม่จบเขาหันมาจี้เรื่องรถของเจสซี่มันไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้ยังไง พอเจสซี่ได้ยินก็ถึงกับร้องว้าว เขาทำเป็นว่ากำลังหารถตัวเองอยู่เหมือนกัน ให้ตายสิ DEA นี่มันเจ๋งเป็นบ้า ดูจากสีหน้าของแฮงนี่หมั่นไส้จัดเลยนะครับ แต่ก็ต้องยิ้มไว้ก่อน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของหายกันแล้ว แฮงจึงงัดไม้เด็ดออกมา พร้อมกับถามไปว่านายลืมอะไรไว้ในรถอีกไหม มันคือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเจสซี่ครับ ที่เขาเอาออกมาจากบ้านตอนที่กำลังหนีทูโก้นั่นแหละ ถ้าเขายอมรับว่าเงินเยอะขนาดนี้เป็นของตัวเองละก็ไม่จบง่ายๆแน่ สีหน้านี่เครียดทันที สุดท้ายเขาก็ต้องยอมตามน้ำไปบอกว่าเงินนั่นไม่ใช่ของเขา แฮงก็ดูออกแหละครับเลยหัวเราะสมน้ำหน้าไปทีหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าโหมดจริงจังถามไปว่าหัวหน้านายคือใคร อย่าคิดว่าจะโกหกฉันได้ รถนายไปอยู่ที่นั่นเพราะว่านายอยู่ที่นั่นด้วย ตอนที่ฉันไปถึงทูโก้มันโดนยิงอยู่ก่อนแล้ว เจสซี่ก็ทำเป็นไม่พอใจที่แฮงหาว่าเขาฆ่าคน ซึ่งแฮงไม่ได้หมายความแบบนั้นครับ นายเนี่ยนะ ไม่หรอก นายใจไม่ถึงพอ นี่มันหยามกันชัดๆเลย และเมื่อแฮงไม่สามารถเค้นข้อมูลจากเจสซี่ได้ เขาจะไปถามอีกคนแทน นั่นคือเวนดี้สาวที่เจสซี่อ้างว่าอยู่กับเธอ ก่อนไปเขาก็หยิบเงินของเจสซี่ไปด้วยท่าทีนี้กวนประสาทจัดๆ และถ้าใครยังจำกันได้เวนดี้เคยเจอกับแฮงแล้วนะครับ ตอนนั้นเขากวนประสาทเธอไว้เยอะ การที่จะมาขอความช่วยเหลือกับเธอจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเธอจำได้ว่าแฮงเคยพาหลานมาปั่นประสาทเธอก็เล่นตัวทันที สุดท้ายเธอก็เลือกฝั่งเจสซี่บอกไปว่าเธออยู่กับเจสซี่ตลอด 3 วัน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมตีว่ามันเป็นการวางแผนของวอเตอร์ และมันทำให้ทั้งสองหลุดจากการตั้งข้อสงสัยของ DEA แต่ถ้าคุณคิดว่าแฮงจะจบแค่นี้คิดใหม่ได้เลย กลับมาที่วอเตอร์กันบ้าง ตอนนี้เขาได้เข้ามาพบจิตแพทย์แล้วนะครับ คุณหมอก็ถามอาการตามปกติว่านอนหลับบ้างไหม มีเรื่องเครียดหรือเปล่า วอเตอร์ก็ตอบไปตามตรงปกติดีแหละครับเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย เมื่อคุณหมอเห็นว่าวอเตอร์ไม่ยอมเปิดใจก็พยายามโน้มน้าวหนักขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคหลงลืมที่คุณกำลังเป็นอยู่นี้อันตรายมาก ถ้าหลับไปในช่วงที่กำลังขับรถอยู่ไม่ต้องพูดถึงเลย ประโยคเด็ดเลยก็คือความลับของคนไข้จะเป็นความลับขั้นสุด ผมจะไม่บอกกับใครทั้งนั้นแม้กระทั่งครอบครัว ทันทีที่วอเตอร์ได้ยินก็ใช้ประโยชน์จากคำพูดนั้น บอกความจริงไปตรงๆ ผมไม่ได้มีอาการหลงลืมอะไรทั้งนั้น ผมจำเรื่องได้ทุกอย่าง ผมทนอยู่ในบ้านนั้นไม่ไหว ผมเลยหนีออกมาโดยไม่ทันคิดอะไร เดินอยู่นานจนเดินไม่ไหวก็เลยโบกรถเอา ปกติจะมีแต่หมอที่ซื้อใจคนไข้นะครับให้คายความจริงออกมา แต่นี่จะกลับกันหมอโดนซื้อใจด้วยเรื่องโกหกไปแล้ว เท่ากับว่าอาการของวอเตอร์จะไม่น่าเป็นห่วง จะได้กลับบ้านในอีกไม่กี่วัน ทางด้านของเจสซี่ก็กำลังเจองานหนัก แฮงเดินมาหน้าห้องสอบสวนด้วยสีหน้าสุดยิ้มแย้ม ก่อนจะให้เจสซี่มองไปที่ลุงกดกริ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเห็นสีหน้าของตัวเองหรือเปล่าแต่โคตรเหวอเลย เพราะลุงนั่นอยู่กับเขาตลอดในช่วงที่เกิดเหตุ พอลุงเข้ามาในห้องก็มองหน้าเจสซี่ไม่ละสายตาเลย วิธีการสื่อสารก็ตามอย่างที่คุณรู้ กดกิ่งหนึ่งครั้งคือใช่ ถ้าไม่กดคือไม่ใช่ ซึ่งเจสซี่เริ่มจะเอาตัวเองไม่อยู่แล้วครับ เขาแย้งไปว่าไร้สาระน่ะ ดูตาแก่นี่สิเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ดาวไหน ในเมื่อถามมาเพื่อนของแฮงก็จัดให้ ถามลุงไปว่าเราอยู่ดาวอังคารใช่ไหม คำตอบคือไม่ ต่อไปดาวเสาร์ล่ะ แน่นอนว่าต้องไม่อยู่แล้ว สุดท้ายคือเราอยู่บนโลกใช่ไหม คำตอบคือใช่ครับ ลุงแกรู้เรื่องดีและพร้อมจะตอบคำถามต่อไป ชายคนนี้อยู่ที่บ้านลุงไหม ลุงแกนิ่งครับไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะถามย้ำอีกกี่รอบก็ตาม แฮงก็เริ่มจะไม่ทนแล้วถามด้วยตัวเองเลย แต่ยังไงซะลุงก็ไม่ตอบอยู่ดี ค่อยๆลุกขึ้นมามองหน้าแฮงจากนั้นก็ปูด กลิ่นนี่น่าจะขมคอน่าดูแถมยังมีน้ำหยดลงมาด้วย สรุปคือลุงแค่ไม่อยากให้ความร่วมมือกับตำรวจ จริงๆแล้วเขาเป็นชาวเม็กซิกัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่จะไม่ชอบขี้หน้า DEA เป็นทุนเดิม ส่วนวอเตอร์ก็นอนเพลินๆรอเวลาที่เขาจะได้กลับบ้าน จังหวะนั้นก็มีโทรศัพท์ดังเข้ามา ถึงตอนนี้มันก็ยังอยู่ในแผนการอยู่ การติดต่อกับวอเตอร์นั้นจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะ โทรมาจากนอกเมืองเพื่อเลี่ยงการแกะรอย เจสซี่ได้อธิบายทุกอย่างตามที่เขาเจอมาทั้งหมด ทั้งเรื่องการเก็บห้องแลบเรื่องการให้ปากคำกับแฮงทุกอย่างเรียบร้อยดี ปัญหาคือแฮงมันยึดเงินของเจสซี่ไปหมดเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวเขาเหลือแค่ 80 เท่านั้น แต่วอเตอร์ก็ดูจะไม่ค่อยสนใจคู่หูสักเท่าไหร่เลย ห่วงเรื่องรถบ้านที่ฝั่งให้จัดการมันได้เรื่องไหม วอเตอร์อยากจะทำยาต่อครับ แต่สีหน้าของเจสซี่ดูจะไม่ค่อยสู้ดีเอาซะเลย หลังจากวางสายไปวอเตอร์ก็ต้องมาคำนวณเงินที่ต้องใช้ไปอีก 10 ปี ตัวเลขจะอยู่ที่ 377,000 หากลบกับเงินที่มีอยู่ในตอนนี้จะขาดแค่เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะครับ แต่วอเตอร์ฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าเขาเอาเงินออกมาใส่ไว้ในลัง ถ้าหากมีใครไปเจอเข้าได้เป็นเรื่องแน่ กลางดึกวันนั้นวอเตอร์ก็ได้ย่องกลับเข้ามาในบ้านของตัวเอง มันดึกมากครอบครัวของเขาน่าจะนอนกันหมดแล้ว เมื่อเข้ามาได้ก็ตรงดิ่งไปที่กล่องที่ใส่เงินไว้ก่อนเลย มันยังอยู่ดีครับไม่มีใครมายุ่งด้วย วอเตอร์ก็ไม่รอช้าเอาของทุกอย่างกลับไปซ่อนไว้ในที่เดิม ทั้งเงินทั้งหมดทั้งปืน เก็บเสร็จยังไม่ทันไรก็มีคนเปิดไฟขึ้นมา เป็นสกายเลอร์กับลูกชายของเขาเองครับ คงจะตื่นมาหาอะไรทานสักหน่อย ซีนนี้จะทำให้เราเห็นเลยว่าระหว่างที่วอเตอร์หายไปหลายวันนั้น ส่งผลกระทบอะไรกับครอบครัวบ้าง มันทั้งเงียบทั้งอึดอัดในเวลาเดียวกัน ระหว่างที่วอเตอร์กำลังกลับไปที่โรงพยาบาล เขาก็ได้เห็นประกาศคนหายที่สกายเลอร์เอามาติดไว้ทั่วเมือง ตอนนี้เขาคงเข้าใจแล้วล่ะครับว่าการหายตัวไปของเขานั้นมันมีแต่ผลเสีย สลับมาที่แฮงอีกรอบเขากลับมานั่งดูเทปวิดีโอที่วอเตอร์ไปขโมยของในโกดังนั่นแหละครับ ที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเจอของที่อยู่ในบ้านของทูโกไอบริสุทธิ์สีฟ้า ผลในห้องแลบได้ออกมาแล้วมันคือของทำมือ มันบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ยิ่งกว่าของที่เจอในรถของเคลสอีก นั่นก็ยิ่งทำให้แฮงปวดหัวขึ้นไปอีก เคลสกับทูโกมีความเกี่ยวข้องกันแน่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อนของเขาที่เห็นว่าแฮงกำลังเครียดก็เลยอยากชวนไปดื่มกันสักหน่อย ซึ่งแฮงก็ไม่ติดอยู่แล้วครับ แต่เมื่อออกมาด้านนอกกลับไม่เป็นแบบนั้น คนในโรงพักมาแสดงความยินดีกับเขา เรื่องที่สามารถโค่นเจ้าพ่อค้ายาลงได้คนหนึ่ง มีเค้กมาให้ด้วยนะครับ น่ารักเชียว แต่ลึกๆแล้วแฮงก็คงรู้ดีว่าเรื่องที่เขากำลังทำอยู่มันเริ่มยุ่งยากขึ้นไปทุกที หลังจากจบการแสดงความยินดีแฮงก็มาโผล่ที่โรงพยาบาลที่วอเตอร์อยู่ มาแสดงความยินดีแหละครับที่ได้ออกจากที่นี่สักที เรื่องแรกที่วอเตอร์ต้องทำคือขอโทษ เขารู้ตัวดีว่าการหายตัวไปของเขาทำให้แฮงต้องไปเสี่ยงอันตราย ซึ่งแฮงก็ไม่ได้ถือสาอะไรเลยครับ แถมยังเอาของขวัญที่ได้มาอวดด้วย เขาบอกว่ามันเป็นพิมพ์ฟันของคนที่เขายิงไป ของทูโก้นั่นแหละครับ วอเตอร์ที่เห็นก็ถึงกับเศร้าทันที เพราะเขาเนี่ยแหละที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้ทูโก้ต้องจบชีวิตลง เมื่อวอเตอร์กลับบ้านอย่างเป็นทางการ เขาก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ต้องทำให้เป็นห่วง คืนวันเดียวกันวอเตอร์ก็มาเปิดอกคุยกับสกายเลอร์ ขอโทษทุกอย่างที่ทำลงไปอย่างจริงจัง สัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ผมยังอยู่ที่นี่และเป็นตัวของตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้ยินครับ สกายเลอร์ถามกลับมาเรื่องมือถือของวอเตอร์ เขาไม่กล้าบอกอยู่แล้วครับ โกหกไปหน้าตายว่าไม่รู้เรื่องนั้นเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ และความสงสัยของสกายเลอร์จะไม่มีทางจบแค่นี้แน่นอน ต่อเนื่องกันในตอนที่ 4 เปิดมาด้วยโทนภาพสีขาวดำ เราจะได้เห็นหมีสีชมพูลอยแอ้งแม้งอยู่ในสระน้ำ จากนั้นไม่นานก็มีคนแต่งเครื่องป้องกันจัดเต็มมาช้อนมันขึ้นมาจากสระ ที่นี่คือบ้านของวอเตอร์ มีข้าวของมากมายถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานสำคัญ ที่น่าจดจำก็คือแว่นตาของวอเตอร์ที่เขาใส่เป็นประจำ กลับมาสถานการณ์ความเป็นอยู่ปัจจุบัน เจสซี่เดินทางมายังร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง เขาจะมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันต้องสีแดง เหตุผลที่มาที่นี่เพราะว่าเขามาพบกับวอเตอร์แบบลับๆ ตอนนี้วอเตอร์จะอยู่นิ่งๆก่อนครับ เรื่องซาเมื่อไหร่แล้วค่อยเริ่มผลิตของกันใหม่ แค่เขาออกจากบ้านแค่แป๊บเดียวครอบครัวก็เป็นห่วงแย่แล้ว แต่เจสซี่ไม่สามารถรอนานได้ครับ เงินทั้งหมดที่มีก็โดนน้องเขยตัวแสบของวอเตอร์ยึดไปแล้ว ซึ่งเรื่องนั้นวอเตอร์ก็เตรียมการมาเป็นอย่างดี ยื่นเงินให้ไปซองหนึ่ง แต่ซองนั้นมันบางเอาเรื่องมีแค่ 600 เท่านั้น เจสซี่ก็งงเลยครับ แล้วไหนล่ะส่วนแบ่งที่เขาควรจะได้รับ วอเตอร์มองว่าเจสซี่ไม่สมควรจะได้มัน เรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันมาจากความสะเพร่าของเจสซี่ล้วนๆ แน่นอนว่าเจสซี่ไม่อยากยอมรับย้อนกลับมาเหมือนกัน ถ้าวอเตอร์ไม่ทำธุรกิจกับทูโก้ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก จังหวะนั้นก็มีตำรวจเดินเข้ามาเพิ่มความกดดัน สรุปว่าแผนการตอนนี้คืออยู่เงียบๆ ห้ามทำอะไรจนกว่าเรื่องจะซาลง เช้าวันรุ่งขึ้นที่สกายเลอร์ตื่นขึ้นมา เธอตะโกนเรียกหาวอเตอร์ก่อนเลยครับ กลัวว่าจะหายไปอีกรอบ แต่วอเตอร์ก็ไม่ได้ไปไหน เขามาอยู่ในห้องครัวครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารเป็นพ่อบ้านที่ดี เอาใจภรรยาและลูก แค่อาหารอย่างเดียวคงไม่พอ มีเครื่องดื่มซะด้วย ทั้งหมดที่ทำลงไปก็เพื่ออยากจะตอบแทนครอบครัวที่เป็นห่วงเขามาโดยตลอด ทันทีที่ลูกชายออกไปโรงเรียนตามปกติ วอเตอร์ก็เป็นสามีที่ดีอีกแล้ว อยากจะชวนสกายเลอร์ไปงานสัมมนานักเขียนที่กำลังจะจัดขึ้น ถ้าใครยังจำกันได้ สกายเลอร์ชอบเขียนหนังสือนะครับ งานที่กำลังจะมาถึงเธอจึงอยากไปมาก แน่นอนว่าวอเตอร์จะไม่ปล่อยเธอไปคนเดียว เขาจะไปด้วย เรื่องของวอเตอร์ก็ยังไม่หมดแค่นั้น เขาอยากจะปรับความเข้าใจเรื่องโทรศัพท์ การพูดคุยของเขานั้นเต็มไปด้วยพิรุธพูดวนไปวนมา อ้างว่าเสียงที่สกายเลอร์ได้ยินนั้นเป็นเสียงตั้งปลุก วอเตอร์ใช้มันเพื่อเตือนให้กินยา คุณดูจากสีหน้าของสกายเลอร์เอาแล้วกันครับว่าเธอเชื่อไหม สกายเลอร์ไม่รอแม้แต่ให้วอเตอร์พูดจบเลย หายไปทันที เล่นขับรถออกไปนอกบ้านแบบเงียบๆ มือถือก็ไม่ได้เอาไปด้วย ต่อให้วอเตอร์จะพยายามติดต่อแต่มันก็ไม่เป็นผล สลับมาที่เจสซี่เขามาโผล่ที่สำนักงานทนายความ เขาถูกเชิญมานะครับไม่ได้มาด้วยตัวเอง ซึ่งคนที่เชิญมาก็ไม่ใช่ใครเป็นพ่อกับแม่ของเขา เมื่อทนายได้อ่านคำร้องก็ถึงกับช็อก เขาโดนไล่ออกจากบ้านป้าที่เขาอาศัยอยู่ครับ ตามกฎหมายแล้วเจสซี่เป็นแค่ผู้อยู่อาศัยเท่านั้นพ่อกับแม่ต่างหากที่เป็นเจ้าของมาโดยตลอด และเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าพวกเขาไปเห็นห้องแลบผลิตยาใต้ดินในบ้านนั่น มันทำให้พวกเขาไม่อยากทนแล้วครับ ไม่อยากให้เจสซี่ทำลายอนาคตของตัวเองไปมากกว่านี้ แถมยังมีรูปด้วยดิ้นไม่หลุดแน่นอน ถ้าว่ากันด้วยกฎหมายรัฐบาลมีสิทธิ์ยึดบ้านหลังนั้นได้เลย เจสซี่เถียงไม่ออกเลยครับ และเขามีเวลา 3 วันเท่านั้นในการขนของออกจากบ้าน ฝั่งวอเตอร์ก็เริ่มตึงเหมือนกัน เขาได้แต่นั่งรอการกลับมาของสกายเลอร์อย่างใจร้อน ทันทีที่สกายเลอร์กลับมาก็ไม่ได้คุยอะไรกับวอเตอร์เลย ท่าทีเฉยชามาก ถามคำตอบคำ ที่สำคัญไม่ยอมบอกด้วยซ้ำว่าไปไหนมา หลังจากนั้นไม่กี่วันวอเตอร์ก็มาทำอาหารเช้าตามปกติ เป็นไข่เจียวครับน่าทานจัดๆ ระหว่างที่กำลังทำอยู่ก็มีชายคนหนึงมากดกริ่งหน้าบ้าน เขาเป็นเพื่อนของวอเตอร์จูเนียร์ที่มารับไปโรงเรียนทุกวัน ปกติเขาจะบีบแตรเรียกเอานะครับ แต่วันนี้มาหาหน้าบ้านเลย วอเตอร์เลยอยากจะชวนมาทานไข่เจียวด้วยกันเลยครับ แต่เหมือนว่าหนุ่มคนนี้ดูเหมือนจะไม่ว่าง เอาแต่ถามหาคนที่ชื่อว่าฟลินต์วอเตอร์ก็งงสิครับ ใครคือฟลินต์เป็นลูกชายของเขาเองนี่แหละครับ คงจะไม่ค่อยชอบชื่อวอเตอร์จูเนียร์และอยากมีตัวตนเป็นของตัวเองบ้าง จังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านของวอเตอร์ก็ดังขึ้น พอรับปุ๊บก็วุ่นวายทันทีเป็นเจสซี่ครับ เขาโทรมาทั้งๆที่วอเตอร์ห้ามไว้แล้วแท้ๆ แต่เจสซี่ก็มีเรื่องสำคัญจริงๆ เขากำลังโดนไล่ออกจากบ้าน เงินก็ไม่มีใช้ แถมวอเตอร์ยังคิดว่าเงิน600ที่ให้เจสซี่ไปมันเอาไปปูนหมดครับ โยนปัญหาทุกอย่างให้เป็นเรื่องของเจสซี่ เขาจะไม่ไปยุ่งด้วยอะไรทั้งนั้น ที่แย่กว่านั้นก็คือโทรศัพท์ที่เขาเพิ่งใช้คุยกับวอเตอร์ก็โดนเอาไปเรียบร้อย หัวร้อนจัดๆ ตอนนี้เขาเหลือข้าวของแค่ลังเดียวบวกกับรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน เจสซี่เดินทางมายังบ้านเพื่อนสมัยเรียนครับ ใช้เวลาระลึกย้อนความหลังกันนิดหน่อย เขากับเพื่อนมีชีวิตที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เพื่อนมีบ้านมีหน้าที่การงานมีครอบครัวครบทุกอย่าง ต่างจากเขาที่เป็นเด็กขี้ยาคนหนึ่ง และที่เจสซี่มาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาขออยู่ด้วย 2-3 วัน อ้างไปว่าที่บ้านโดนปลวกบุกกำลังให้ช่างจัดการอยู่ โดยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนก็ต้องได้อยู่แล้ว จะกี่วันก็จัดมาเลย ไม่นานหลังจากภรรยาของเพื่อนกลับมาก็เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย เธอดูเหมือนจะรู้จักกับเจสซี่มาก่อนนะครับ และดูจะไม่ค่อยลงรอยกันด้วย หลังจากทักทายกันเสร็จก็เรียกสามีไปคุยส่วนตัว เจสซี่ที่ยืนหัวโดอยู่ก็พอจะรู้ชะตากรรมแล้วล่ะครับ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพื่อนของเขามาบอกข่าวร้าย อาทิตย์นี้พ่อตากับแม่ยายจะมาค้างที่นี่ เจสซี่ก็ได้แต่ยอมรับความจริงและขนของออกไปจากที่นี่ทันที และมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่ทีเดียว ไม่ว่าเจสซี่จะโทรไปหาเพื่อนคนไหนก็ถูกปฏิเสธกลับมา ไม่มีใครเอาเขาเลย เป็นใครใครก็เครียดครับ เขาไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ ได้แต่ระบายอารมณ์กับโทรศัพท์สาธารณะ ถ้าคุณคิดว่านั่นเลวพอแล้วคิดใหม่นะครับ ล่าสุดรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเพิ่งหายไป มันโดนขโมยเหลือไว้แต่ที่ล็อกล้อ หมดครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าหมด เขาเดินเท้าเปล่าโผล่มาอีกทีก็ช่วงกลางดึก มาอยู่ที่อู่ซ่อมรถที่เอารถบ้านมาจอดไว้ นั่นก็พอจะเข้าไปซุกหัวนอนได้แหละครับ วิธีการเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องยากเล่นปีนลูกกรงข้ามรั้วมาเลย ยืนอยู่บนหลังคาห้องน้ำสักพัก แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ทะลุล่วงไปเลย ยางก่อนยังไม่หมดมีน้ำสีน้ำเงินไหลท่วมออกมา ซึ่งมันเหม็นมาก เมื่อเจสซี่ตั้งสติและลุกขึ้นมาได้ เขาก็เดินดิ่งไปยังรถบ้านโดยทิ้งร่องรอยสีน้ำเงินไว้เป็นทางเลย สิ่งที่พอจะทำให้เขาได้พักบ้าง นั่นก็คือกระดาษลังบางๆ แถมกลิ่นน้ำที่เปื้อนมานั้นก็ยังเหม็นมาก ถึงขั้นที่ว่าเจสซี่ต้องไปเอาหน้ากากกันสารพิษมาใส่ เพื่อที่จะไม่ต้องนอนดมกลิ่นของตัวเอง ฝั่งสกายเลอร์ก็ออกจากบ้านไม่หยุดเลยครับ เล่นหายไปเงียบๆไม่บอกอะไรทั้งนั้น แม้แต่ลูกชายก็ยังไม่รู้เลย วอเตอร์ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มากวนใจเขามากนัก เลยอยากจะชวนลูกชายออกไปหาอะไรทำสนุกๆ เรื่องที่ว่านั้นก็คือการออกมาขับรถ แรกๆก็ดีอยู่หรอกครับ เพื่อนของลูกเคยสอนเขาขับบ้างแล้ว แต่วอเตอร์ก็ยังจู้จี้ไม่หยุดบอกทุกเรื่องที่ลูกรู้อยู่แล้ว จังหวะหนึ่งวอเตอร์ก็ได้เห็นลูกของเขาใช้สองเท้าขับรถ ซึ่งคนปกติเขาไม่ค่อยทำกัน แต่อย่าลืมว่าลูกของวอเตอร์ขาไม่ค่อยปกติ จึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ วอเตอร์จึงอยากให้ลูกใช้แค่เท้าเดียวขับ เราไม่ควรตั้งขีดจำกัดของตัวเอง เท่านั้นแหละครับ เอารถไม่อยู่จริงๆ ขับไปชนกรวยซะกระเด็นเลย สลับมาหาช่างที่ลากรถมาซ่อม เขาเพิ่งได้ออกจากบ้านนะครับ และก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติเลย ห้องน้ำที่วางไว้ข้างรั้วพังซะแล้ว แถมยังมีรอยเท้าเดินตรงดิ่งไปที่รถบ้านอีกด้วย เป็นเรื่องสิครับแบบนี้ เขาเดินกลับไปหยิบปืนลูกซอง ทันทีที่ขึ้นลำกล้องเจสซี่นี่ถึงกับสะดุ้งตื่นเลย เมื่อได้เห็นหน้ากันชัดๆก็เริ่มปรับความเข้าใจกันได้ เรื่องสำคัญคือช่างเขารู้แล้วครับว่าของที่อยู่ในรถมันผิดกฎหมาย เลยต้องบวกค่าซ่อนเพิ่มไปด้วย รวมกับค่าห้องน้ำที่เจสซี่ทำพังจะเป็นเงิน 1,000 บวกกับอีก 500 ที่ติดไว้ จะเป็น 1,500 คุณก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าตอนนี้เจสซี่ไม่มีเงินเลย เขาให้สัญญาไว้ว่าจะหามาจ่ายให้ภายในอาทิตย์นี้ เอาไป 1,750 เลยรวมดอกเบี้ยแล้ว แต่นั่นมันก็ยังไม่พอสำหรับความเชื่อใจ เขาจะไม่เชื่อเจสซี่อีกต่อไป ถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวจะเอาของในรถไปขายใช้หนี้ให้เอง ซึ่งเจสซี่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นแน่นอน เขาเสนอไป 2,000 เลยครับ ขอแค่ 2 วันเท่านั้นเดี๋ยวจะหามาคืนให้ พร้อมกับตีหน้าเศร้าขอความเห็นใจ สรุปว่าเขาโดนโยนออกมาด้านนอกเลยครับ ถ้าไม่มีเงินก็เอารถออกไปไม่ได้นะจ๊ะ และถ้าคุณคิดว่าเจสซี่มันจะหาเงินมาได้ไม่มีทางแน่นอน ระหว่างที่ช่างกำลังโทรคุยกับเพื่อนว่ามีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมทิลามีนมาขาย เจสซี่มันก็ได้ปีนข้ามรั้วไปแล้วครับ สตาร์ทรถพุ่งออกไปดื้อๆเลย พี่เจ้าของอู่นี่ถึงกับเซ็ง คนที่เซ็งไม่แพ้กันนั่นก็คือวอเตอร์ เขามาดักรอภรรยาในช่วงเช้า อยากจะคุยกับเธอเคลียร์ให้รู้เรื่องไปเลย สกายเลอร์จึงเลือกมานั่งฟังเรื่องราวของวอเตอร์ เขาบอกไปว่าผมอยากจะขอโทษทุกเรื่อง เรื่องที่อยากได้ความเป็นส่วนตัว เรื่องอารมณ์ ไม่อยู่กับร่องกับรอย และเขาไม่อยากจะห่างเหินกับสกายเลอร์อีก ซึ่งเรื่องพวกนี้เธอก็ไม่อยากฟังหรอกครับ เธอต้องการรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนโทรมาในคืนนั้น หุบปากและพูดอย่างอื่นนอกจากเรื่องไร้สาระสักที บอกมาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น วอเตอร์ไม่สามารถบอกกับเธอได้จริงๆครับ เรื่องที่เขาผลิตยา เรื่องที่เขาเป็นฆาตกร เขาไม่มีความกล้าพอที่จะยอมรับกับเธอ และจุดนี้เองก็ทำให้เรื่องราวทุกอย่างดิ่งลงเหวภายในพริบตา สกายเลอร์ก็เอาอีกแล้วออกจากบ้านโดยที่ไม่บอกอะไรทั้งนั้น วอเตอร์พยายามตามมาคุยกับเธอแล้วนะครับ แต่เธอไม่ฟังเลย ทันทีที่สกายเลอร์ขับรถออกไป วอเตอร์ก็มองไปเห็นรถบ้านมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา เป็นเรื่องสิครับ มันสำคัญถึงขั้นที่ว่าต้องยอมปล่อยสกายเลอร์ไปเลย เขาเดินเข้าไปหาคนที่อยู่ในรถนั่นซึ่งก็คือเจสซี่ ไม่ต้องเดากันเยอะเลยครับ วอเตอร์ด่าไปยับยับทั้งๆที่คุยกันแล้วว่าห้ามติดต่ออะไรทั้งนั้น ส่วนเจสซี่ก็มีเหตุผลอยู่เขาไม่มีที่ไปจริงๆครับ ถ้าหากได้เงินส่วนแบ่งมาบ้างเขาก็คงจะมีทางออก แต่วอเตอร์ที่กำลังอารมณ์ขึ้นมองว่าเจสซี่ไม่ควรได้รับเงินอะไรทั้งนั้น ทั้งหมดที่มันพังก็เพราะว่าความสะเพร่าของเจสซี่ นายมันก็แค่เด็กขี้ยาเหลือขอน่าสมเพชโง่เกินกว่าที่จะรับฟังคำสั่งง่ายๆ ตอนนี้เจสซี่ก็ได้แต่ขอโทษแหละครับ แต่วอเตอร์มันก็ยังไม่หยุดด่า จบลงที่เจสซี่มันทนไม่ไหวหันมาซัดกับวอเตอร์ทันที โดยความหนุ่มของเจสซี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับที่จะเอาลุงวัย 50 ลงไปกองกับพื้น จังหวะที่ขึ้นคร่อมได้และกำลังจะสาวมาใส่ วอเตอร์ก็ได้บอกแค่ว่า เอาสิ เอาเลย แต่ยังดีที่เจสซี่สามารถกดอารมณ์ไว้ได้ เมื่อทั้งคู่เริ่มเย็นกันมาบ้างแล้วก็หันมาหาทางออกด้วยกัน วอเตอร์ปล่อยให้เจสซี่เข้ามาในบ้าน เงื่อนไขเดียวคือห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น เขาตรงดิ่งไปยังที่ซ่อนเงิน เอาเงินทุกกองออกมานับ จากนั้นก็แบ่งกันครึ่งครึ่งๆแต่ดันมีเศษก้อนหนึ่งไม่ลงตัว วอเตอร์เลือกที่จะเก็บไว้เองครับ นิดๆหน่อยๆก็งกจริง ๆ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจแบ่งให้กับเจสซี่เอาไปตั้งตัว ก่อนจะจบซีนนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำพูดของวอเตอร์ที่ว่ากินมื้อเช้ากันไหม หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสกายเลอร์ออกไปไหน เธอมาหยุดหน้าร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งครับ ซื้อบุหรี่ติดมือมาด้วย ซึ่งมันไม่ใช่ผลดีกับคนท้องแบบเธอแน่นอน สกายเลอร์ใช้เวลาทำใจอยู่สักพักเลยก่อนจะสูบมัน คงจะเครียดจริงแหละครับที่ไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่าแท้จริงแล้วสามีของเธอเป็นอะไรกันแน่ และความสงสัยของเธอจะไม่จบลงแค่นี้แน่นอน เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน ตอนนี้แม่งยืดเป็นชีสเลย หลังจากที่วอเตอร์ออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ เขาก็เดินข้ามทะเลทรายมาเรื่อยๆจนถึงถนน ระหว่างทางทั้งคู่คงวางแผนกันไว้แล้วแหละครับ โดยที่วอเตอร์จะเข้าไปเปลือยในร้านสะดวกซื้อทำตัวเหมือนเป็นคนไม่มีสติ นั่นเพื่อเอาเป็นข้ออ้างบอกกับทุกคนว่าเขาความจำเลือนลางจำอะไรไม่ได้เลยตลอด 3 วัน ทีนี้ก็ไม่ต้องมาตอบคำถามให้รำคาญใจ เมื่อหลุดมาจากเรื่องนี้ได้เขาจะวางมือสักพักรอให้เรื่องทุกอย่างซาแล้วค่อยผลิตของต่อ ฝั่งเจสซี่ก็มาเก็บห้องแลบภายในบ้าน เอาไปซ่อนในที่ลับตาคน จากนั้นก็รอให้แฮงมาจับเขา ทุกอย่างถูกเตรียมไว้หมดแล้วครับ ทั้งคำให้การทั้งพยานที่อยู่ สิ่งที่อยู่นอกเหนือการคาดการณ์นั่นก็คือลุงกดกลิ่ง ไม่มีใครคิดเลยว่าเขาจะมาให้การได้ แต่ยังโชคดีลุงคนนี้เป็นเม็กซิกันที่ไม่ชอบ DEA เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สรุปว่าแผนการทั้งหมดได้ผลครับ และหลังจากนี้จะเป็นความซวยของเจสซี่ เขาโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านที่เขาอยู่ ที่ทำไปก็เพื่อไม่ให้เดือดร้อนมาถึงพวกเขา และอยากจะให้ลูกเห็นความสำคัญของอนาคตตัวเอง แค่นั้นยังไม่พอเจสซี่ยังโดนแฮงยึดเงินก้อนสุดท้ายไปอีกด้วย รถมอเตอร์ไซค์ก็โดนขโมย อะไรจะซวยขนาดนั้น ทางเลือกสุดท้ายของเขาก็คือรถบ้านนั่น ก็อย่างที่คุณรู้แหละครับเจสซี่มาติดเงินเจ้าของอู่ไว้และไม่มีเงินไปเอารถออกมา เขาจึงตัดสินใจขับฝ่าออกมาซะเลย ที่พึ่งสุดท้ายของเจสซี่นั่นก็คือวอเตอร์ ถึงจะโดนสั่งห้ามมาแล้วว่าห้ามติดต่อ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกจริง ๆ ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันสักพักเลยพอเคลียร์กันลงตัวแล้วก็พยายามหาทางออกจากเรื่องนี้ให้ได้ และอย่าลืมว่าตอนนี้ทั้งคู่ไม่เหลือเงินกันแล้ว เท่ากับว่าวอเตอร์จะไม่สามารถรอให้เรื่องเงียบได้อีกต่อไป ตอนหน้าจะเป็นยังไง เจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ สวัสดี